สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ช้างด้วยนะคะ จะขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ นะวันนี้อาจจะสรุปให้ท่านผู้ชมนะคะสองตัวล่าง จะมีหลักสิบอีกนะคะ แล้วก็หลักหน่วยอีกแล้วก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมดู ว่ามันน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบสามแล้วเนาะวันเด็กเนาะ มาคำนวณกันค่ะ นี่จะเป็นคอสามนะคะ อย่างนี้นะคะเอาสองมาวางค่ะ สองแล้วก็ลดแต้มนะคะ เพิ่มสองแต้มค่ะ นี่เป็นหลักสิบนะคะ แต่นี้มันเข้าทั้งหมดเนาะก็วงไปทั้งหมดก็แล้วกัน ดูงวดที่สองกัน เจ็ดมาวางลดแต้มนะคะ เพิ่มสองแต้มค่ะ ขอชนกันหลายสูตรอยู่นะเท่าที่พี่ช้างลองพิสูจน์ดูนะคะ มาดูงวดที่สามกัน เอาเลขหนึ่งมาวางค่ะ ลดแต้มก็เป็นศูนย์นะ เพิ่มสองแต้มก็เป็นสามค่ะ ดูงวดที่สี่กันค่ะ เจ็ดมาวาง แล้วก็เป็นลดแต้มนะคะ เพิ่มแต้ม เพิ่มสองแต้มนะคะ มาดูงวดที่ห้ากันค่ะ แปดมาวางค่ะลดแต้มเป็นเจ็ดเพิ่มสองแต้มก็เป็นศูนย์อย่างนี้นะคะ หลักสิบอันนี้รู้สึกว่าเขาไม่ชนกับที่เราลงแรกๆนะท่านผู้ชม แต่ว่าเขาจะมาชนกันหลายๆสูตรที่พี่ช้างมาลงหลังๆนี้นะคะ ไอ้สูตรที่ลงแรกๆนั้นเขาไปชนกับ หลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชม นะพี่ช้างคิดว่า ไอ้แรกๆนั้นน่าจะไปบนมากกว่านะอันนี้น่าจะลงล่างมากกว่า นะ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนี้นะคะ ก็เป็นหกนะคะ เป็นหกนะลดแต้มก็เป็นห้าเพิ่มสองแต้มก็เป็น แปดนะคะ เนี่ยก็เข้านะคะ มาดูงวดนี้กันค่ะ มาดูงวดที่จะมากัน นี่นะ เป็นแปดนะคะ ลดแต้มนะ อันเนี้ยพี่ช้างคิดว่านะคะ กับอันนี้เนาะ อ่าสองแต้มเพิ่มสองแต้ม เอาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักสิบอีกสูตรหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นสูตรตัวนี้นะเดี๋ยวจะเอาให้ดูทั้งหมดเลยเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวถ้าพี่ช้างจะสรุปเนาะจะสรุปแล้วจะให้ดูเลยว่าชนกันตัวไหนบ้างนะคะ เป็นสูตรนี้นะคะ เข้ามาแบบนี้มาอย่างนี้ไปนี้ลงมาทางนี้ ลงมาทางนี้ อ้าวทำไมไม่วงนี้ มาแนวไหนเดี๋ยวเราดูแป๊บนึง มาแนวนี้นะคะแล้วก็ลงมาแนวนี้นะ ลงมาแนวนี้แล้วก็มาทางนี้อ่ะพี่ช้างคิดว่ามาแนวนี้มากกว่านะคะ คิดว่านะมาแนวอย่างนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรนะคะว่าเขาจะมาแนวไหนบ้างนะ ขอขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะขอให้เฮงขอให้โชคดีค่ะ